ผ้าด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ
ข้างนอกนะคะท่านชาย
<laughs> มีอะไรบ้างอะ เอากับข้าวไหม ไปกินข้าวบ่มื้อนี้หรือสิเอามาม่า
กินข้าวก็ได้
กินข้าว มีแกงจืด ได้บ่ มีแกงจืด เดี๋ยวกันเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทักทายยามเช้าๆนะคะ บ้านนี้หุงข้าวเป็นบ่นาย สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ จะไปงานใช้ต่อมือ
นี่ ไปกรุงเทพแล้ว
ต้องเทมือนี้นะ มาหาพ่อเฮาไปใส่นี่
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานนำไผ
เฮ็ดงานกับหมู่
Hello my friend. Thank you.
มันสิบเอ็ดโตเหลืออยู่จักโตบ่ เนี่ยเอากินกินเรียนอยู่
Hello.
มาใส่ เฮ็ดงาน
Thank you so much.
เฮ็ด ไหนดีวะเอาชุดให้นาลีใส่ในเด้อชุดน่ะ
Hello my friend
มันไข่
มื่อนี้เขาพักแก้วบ่มื้อนี้
เคยเคยสวัสดีค่ะ มีอยู่
แม่แนวหลากไป
เออ
ให้กูเฮ็ดให้บ่นี่
อันนี้ก็ บอกกูเฮ็ดเองก็ได้
อ่ะนี่นี่พ่อพัดอยู่ดอก
โอ้ยพ่อพัดพ่อพัด
บ่สิบเอ็ดตัวใดมันเหลืออยู่จักตัวมา
เออพ่อพัดพ่อพัด
เออเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเลย
เอาไว้นี่ละเดี๋ยวกูสิพัด
คัน
มึงเอาไปถิ่มใส่ถังน้ำแข็งให้เนี่ยไป ถิ่มใส่ว่าหันเดี๋ยวสายๆจังหน่อยจังสิพัดให้มัน
ลูกกูมันจะบาทควร
มาห้าบาทค่ะ
เอามาถึงค่ะ ข้าวข้าวข้าว
<laughs> เนี่ย เนี่ยค่ะชีวิตเนี่ยค่ะ
ข้าวข้าว
<laughs> อุ้ยภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาปากีส
เอาเอา ห้าบาทจะไปใส่ห่อเขาให้เขา
Welcome to Thailand
ไปห่อเขาให้เขาก่อน ผักกาดขาวมึงเมื่อไหร่นะ
ผักกาดอยู่หันว่าฮือหมดแล้ว
เด้ผักกาด
พวกเขามาใหม่อยู่กับนี่
บอกผักกาดอันนั้น
นี่นี่เอาอีกบ่
เมื่อ เดี๋ยวมื้อแรงจะมาเอาไปทำไมดอก
อ๋อนี่เขากำลังเอามานี่
เด้ผักกาดบ่ว่อน
ฮะ
อย่าว่าอย่าว่าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจน่านน่านสวัสดีค่ะ
มันมาก็ตั้งนานมันมาก็ กินไปแล้ว
ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณพี่น้องสุภูสุคน thank you so much จะเขาบอกหยังแหน่ดอกเบาอีสานปากอ่ะบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดดอกเฮาเว้าไป เพิ่นสิว่าบ่ทักทายเพิ่นเนาะ Hello my friend I love you.
Hello my friend.
<laughs> เครื่องนี้บ่ทันได้อันนี้ตัวนี้ ย่าย่า <laughs> Thank you so much ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อก็เด้อขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากมายนะคะท่านไปท่านพี่น้องกสิได้อันนี้เด้อจะเด้อ ขันไปท่านพี่น้องกสิได้เขาในไหลไปบ่ท่านก็ไปหลังบ้านให้เพราะว่าบางเทื่อกับบ่ท่านจอบฟังค่ะป้าว่าซั่นจ้าตามสบาย <laughs> ตามสบายตามสบาย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจยังใหญ่หวานนี่ป้าไปบ่ถึงอีหลีส่วนมาก ถ้าวันไหนนอนดึกจริงๆถึงจะได้ไปหาแต่ว่าก็ย้อนหลังให้เต็มที่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ตามสบายอย่าตามสบาย <laughs> สิไปทางไหนมือนี้ไปปิกนิกทางไหนมือนี้ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคน เทพบุตรสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทาย เตรียมของค่าวสันจ้าตามสบายจ้ะอย่าไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรตามสบาย ขอบคุณค่ะเทพบุตรเทพบุตร เอฟ ซี หญิงใหญ่สตอรี่ผู้ใดสิไปหาเทพบุตรก็ไป บ้านหญิงใหญ่สตอรี่นะคะทุกคนขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามาทักทายในเช้าวันนี้ขอบคุณมากมายเทพบุตรสุทธิรักษ์สวัสดีค่ะวสันคุณชายสวัสดีค่ะจากย่าน้องคุณ เทพบุตรสุทธิรักษ์สวัสดีค่ะจากไอ้ ยายบ้านนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับย่าน้องคุณจากเทพบุตรสุทธิรักษ์นะคะ คุณขนมตาล สวัสดีครับ จากเทพบุตรนะคะ ขอบคุณมากมาย น้องนานก็เทพบุตรสุทธิรักษ์สวัสดีครับประสันน้องนานวะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนบางเถือบางทีปากกับไปบ่ถึง จะขอโทษขออภัยเด้อแต่เด้อแต่ว่ากับไปย้อนหลังให้พี่น้องอยู่ กากากาสวัสดีค่ะ <laughs> จับโทรศัพท์ว่าสิขึ้นพอดีพ่อบ้านขึ้นป้าก็เลยออกไปหาพ่อบ้านก็เลยพ่อบ้านลงก็เลยมาขึ้นต่อ <laughs> คันทัดจากช่วงนี้ไปมันสิยากหมู่ก็สิขึ้นหลายนำบัดมันสิยาก โกศลสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ น้องเทพบุตรก็น้องกาซ่าสวัสดีครับโกศลก็ทักทายโกศลก็ love แปดค่ะวสันขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ love แปด ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ คุณโกศลสวัสดีค่ะ จากน้องกาซ่านะคะ น้องนานก็โกศลสวัสดีครับ กาซ่ากาซ่า love love จาก อัน ยายบ้านนะคะยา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 จากน้องกานะคะ น้องนานก็น้องกาซ่าสวัสดีครับ ยายบาทก็ว่าคุณโกศลโกศล love love น้องกาซ่าก็ยายวาดยายวาดสวัสดีค่ะ น้องโกศลก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ในห้องไลฟ์รวม กันเลยนะคะว่าสันจากน้องโกศลเนาะจะเนาะทักทายน้องโกศลป้าก็ไม่ได้ไปหาหลายวันแล้ว เพราะว่าเป็นอะไร โทรศัพท์เสีย โทรศัพท์เสียบัดนี้พี่น้องหายหมด ไปล้างข้อมูลมามันก็เลยไปนำพี่น้องบ่ได้เก็บข้อมูลหยังไว้จักอย่างว่าให้เขาล้างก็ล้างให้ร้านเอาไปล้างให้ เรื่องของเรื่อง ร้านเอาไปล้างให้บัดนี้ เขาก็ล้างเฮาก็มาสร้างเมลใหม่เนาะบัดนี้มันก็ต้องไปหาหาพี่หาน้องใหม่กำลังเริ่มต้นใหม่ยังบ่ทันทั่วถึงปานใด โทรศัพท์เครื่องหนึ่งร้านก็เอาไปใส่ของมันเสีย มันก็ไปนำร้านบัดนี้ โทรศัพท์เครื่องนั้นมันก็เลยหมู่หายไปอีก เลยบ่มีหมู่ <laughs> ไปหาหมู่บ่ทั่วถึงอันอันเก่าๆหายเหมือนเฮาต้องหาใหม่ บัดนี้ต้องหาพี่น้องใหม่ เดี๋ยวสิสิเอาตัวนี้ ไปอันนั้นก่อน เอาไปหาหมู่ก่อนมันจังสิไปได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน เนี่ยมันจังสิไปได้ ตัวนี้ก็ไม่อีกได้นี่วังหนึ่งนี่ เมียวไม่ อ๋อตัวนี้ไปหาน้องกาแล้วเมียวนี่ ไปยังวะ หมูหายย้อนว่าโทรศัพท์ มันไปนำโทรศัพท์เบิดบัดนี้มันก็เลยห่างหายกันไปโดนบัดนี้มันก็บ่แจ้งเตือนเนาะ มันก็บ่มีมาให้จังซี่นะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ไอ้ที่เขามาทักทายในเสาร์มื้อนี้เนาะ อากาศหนาวๆเย็นๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนขอบคุณเก้าไลค์เก้าเลิฟนะคะ ขอบคุณน้อง เทพบุตรสุทธิรักษ์ย่าน้องคุณ น้องน่านน้องกา น้องโกศล ไทยเองน้อง เมื่อยัง น้องเทพบุตรสุทธิรักษ์มาสองล่างเลยน้องกาน้องโกศล ยายวาด น้องน่านน้องเทพบุตร นะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจไล่บตัวถึงยิ่งสติกเกอร์มาอีกเด้อพี่น้อง บางเถื่อ ได้ยังกิน
สิบห้า มันสิออมหนังวัว
อืม <laughs> ต้มไปเปื่อยเนาะ
อือต้มแล้วแต่เราเราหั่นเป็นคือหนังหมู
เออ
เราเห็นหลายมื้อแล้วเอาต้มไว้เราว่าเรานึกว่าหนังหมู
เออ หั่นเป็น เออหั่นเป็นเบ็ดแม่นบ่
หั่นคือหนังหมูเฮ็ดแหนมนี่แหม
หั่นขอโลคะแล โอ้
มีอาสาลีแหม
ขอบคุณนะคะหนาวไหมคะวันนี้บ่หนาวแห้งปานใดแต่เย็นแน่นิดหน่อย
ไปเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
เย็นอยู่
อันนี้สิบบาทแม่นบ่
อันนี้สิบห้าบาท
มีอยู่ห้า บ่เหลือห้าบาทเดียวอะ
สิบห้ากับยี่สิบห้า สิบห้ายี่สิบสามสิบเนาะ ยี่สิบห้าสามสิบสี่สิบนั่นแหละ
อืมใช่ครับ เฮ้ย
ได้บ่เอามึง ไปเบิ่ง
เอามือมัน
มันรวมติ
แก้วกัดกินบุ้มเบิดอะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> พี่น่านหนาวน้องกาซ่าว่าสัน <laughs> หาผ้าห่มไปให้พี่น่านหน่อยว่าสันพี่น่านหนาวว่าสันคนลึกลับสวัสดีค่ะคนลึกลับนี่แม่นอันนั้นบ่ น้องคำป้อนบ่ ขอบคุณนะคะคุณน่านคุณน่านว่าสันตากแดดตากแดด <laughs>
เจ้อ้อนี่ใส่สิบบาทเด้อ
เออ เอออย่าว่าให้ตากแดดดวงนั่นหนาวให้ตากแดด เขาไม่ต้องหาผ้าห่มกาคนให้ตากแดดเอาย่าว่าย่าบอกว่ามันประหยัดดี ตากแดดตากแดด <laughs> เอาผ้าห่มตาคนนะว่าสัน
แม่บ่อยู่
<laughs> ว่าไงว่าไงน้องกาซ่า
ไอ้แห้งนะ
ฮะ
ไอ้ผู้ใด
พี่น่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
บ่ใส่สม
จุ๊บจุ๊บ <laughs> จากน้องกานะคะไหน อันยังหาเองเด้อ อันคนลึกลับนี่แม่นอันนั้นบ่แม่นน้องคำป้อนบ่
สามห้า สิบสิบห้าเจ้
ยี่ห้าสามสิบสี่สิบห้าสิบบาท
ค้าง ค้างค้างอยู่สิบห้าบาท
เออห้าสิบบาทได้
เออเอาเข้าใจสามห้า
เออสามห้าสี่สิบห้าสิบถึก
ขาดอยู่สิบห้าแม่นบ่
เออเอา
เดี๋ยวเรามาให้สิบห้า
เอายี่สิบ เดี๋ยว สามสิบ
ค้างสิบห้าเนาะ
เออ
แม่สีแม่จะซุป
อยากได้ผ้าห่มกาคนว่าสันน้องนานว่า อย่ากะหัวรอถือใจมาคนลึกลับสวัสดีค่ะ จากน้องกาซ่านะคะ อันยาวาดก็ทักทายคนลึกลับสวัสดีค่ะไว้ไว้จุ๊บจุ๊บขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อจะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจก็สิทยอยไปหาพี่หาน้องให้มันคือเก่าทยอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อันนี้ดอก อันเดี๋ยวก็คบกันบัดนี้มันก็สิได้แจ้งเตือนมาเฮาก็สิได้ไปหากันทยอยไปทีละนิดทีละนิดน้องดา น้องดา สวัสดีค่ะ แม่ละไม้สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง ป้าก็งุมงงับงับอยู่แบบนี้เลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไก่ไก่ทยอยไก่ไก่สิได้ครบแล้วละอ่ะไปรอพี่รอน้องไก่สิได้ครบคนละมันมันก็สิได้แกงเตือนเนี่ยเพราะบ่ได้หลงได้ลืมกันแน่ปานใดสำคัญ มันหายไปเลยเพื่อเพื่อที่นำพอบัดนี้ลางคนก็จำบ่ได้ต้องพิมพ์เข้าไปแบบใดแบบใดแน่จังซี่นะมันก็จำบ่ได้มันเลยหายกันไปเลยไอ้ให้เขาเฮ็ดเมียไว้ให้ยังบ่ทันได้ทั่วถึงกันดีปานใดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้ออีกสองนาทีป้าสิลงไลฟ์เด้อจ้ะพี่น้องทักทายกันให้ครบเด้อจ้ะเด้อขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องดา น้องดาก็ทักทายยายว่าสวัสดีค่ะวสันคุณดาคุณดาจากยายวาดนะคะแม่ละไมสวัสดีค่ะ จากย่าน้องคุณนะคะยายวาดก็แม่ละไมสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อขอบคุณน้องดา ขอบคุณยายวาดขอบคุณย่าน้องคุณขอบคุณแม่ละไมขอบคุณน้องน่าน ขอบคุณน้องกาซ่าขอบคุณยายวาดไปแล้วเนาะขอบคุณคนลึกลับคนลึกลับนี่ก็ลึกลับอีหลีอีหลอเว้ยถามก็บ่บอกถามก็บ่ตอบแต่ว่าก็สงสัยก็สิแม่นอยู่ละว่าเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เขามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเดี๋ยวก็ป้าก็สิทยอยไปหาดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอสงสัยหนาวว่าสันสวัสดีคุณน่านว่าสันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอสงสัยหนาวว่าสัน <laughs> แล้วก็สิหนาวแล้วละหาผ้าห่มกล้าคนอยู่แม่ละไม่น้องนานแล้วว่าหาผ้าห่มกล้าคนอยู่ว่าสันป้าเป็นความลับต่อไปว่าสัน <laughs> อย่าว่า <laughs> ป้าบ่หูอีหลีได้ก็จักว่าเป็นไผเนาะเนี่ยว่าคนลึกลับเนาะลึกลับก็ลึกลับเอาอีหลีเหรอเว้ย <laughs> ตึกหลับเอาครบครบครบหน้าที่แล้วเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจป้ากะสิลงไหลแล้วได้บานนี้ อันสวัสดีค่ะย่าน้องคุณจากแม่ละไมนะคะ บัดนี้ป้ากะสิลงไหลเนาะได้สิบห้านาทีแล้วขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาทักทายขัดป้าบ่ได้ไหลบ่ได้หยังมันก็มันค่าแต่ยากพี่น้องคันมีเวลาก็ได้ขึ้นแน่ ช่วงนี้มันก็อยากสิเออเงียบๆลูกค้าแน่ รู้ค่ะแต่ไม่บอกว่าสันแม่ละไมวะ <laughs> มีแต่คนอ้ำป่า <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาทักทาย ในเช้าวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน